ค่ะก็ต่อจากเกมที่แล้วนะ ห้าพันสี่ร้อย นะ ลองตั้งเป้าสักประมาณ เจ็ดพัน แล้วกันนะคะ เจ็ดพัน เราก็ได้พัน พันหก เนาะ พันหก ดูว่าเราจะไปถึงได้ไหมนะ ใจก็อยากแอบตีตัวใหญ่นะ แต่ก็กลัวมันไม่เข้าอ่ะ เนี่ยเห็นปะ โอ้สุดยอด ไม่เข้าอะไรเลย ไม่มีลูกฟุกใดๆให้ โอ้โห จริง ไม่เข้าจริงๆ แต่ถ้าไม่ตีตัวพวกนี้แบบ บ้างอ่ะ มันก็จะแบบ อย่าว่าแต่ลูกฟุกเลยจะเอาไปละไปฟุกอะถ้าไม่ตีนึกออกปะ เออ ยังได้มาพันห้านะคะอุ้ย เออ อันเนี้ยลูกฟุกเห็นปะ มันจะมีลูกฟุกของมันน่ะ นี่ ทะลุไปแล้วนะคะ ตอนนี้ เชฟแข็งเชียวนะวันนี้ โอเค ให้อีกไหมล่ะ เก้าพันสี่ ห้าพันสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่เราก็ได้ประมาณ สี่พัน แล้วนะ ถ้าเราอยากได้ ห้าพัน เราต้องเล่นให้ได้หมื่นกับอีกสี่ร้อยนะคะ แต่เราพอดีกว่านะคะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆ แค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ในส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าสมัครเข้าร่วมพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินตรวจสอบเสร็จแล้ว พอเราเข้าไปที่หัวข้อพันธมิตรอีกครั้ง ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน ทีนี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงเท่านี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาให้เราตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย